เอานะครับมาดูง่ายๆเพลงใจรักนะ แล้วก็เปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนท่อนละ 1 2 2 3 4 1 2 2 3 4ปึ๊บ ตึงตึง เปลี่ยนนิ้ว เปลี่ยนนิ้วอีก 2 3 4 1ครับ เปลี่ยน ต่อไปท่อนแยก 1 2 3 2 3 4 1 2 3 2 3 4 1ฮึบ เปลี่ยนนิ้วเหมือนเดิม เปลี่ยนนิ้ว 2 3 4 1 2นะครับเพลงก็มีอยู่แค่นี้เอง นะครับอันนี้แบบ ง่ายๆนะ อันนี้มือขวามือเดียวนะครับเราจะเริ่มมันจะมี จุด นิ้วโป้งนะครับเราจะวางลักษณะนี้ในกลุ่มคอร์ด C นะครับ เปลี่ยนบล็อกคอร์ดนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนอีกบล็อกหนึ่ง นะครับมือเราก็จะวาง3บล็อกหลักๆนะ วิธีสังเกตนะครับเราดูตัวโดหรือตัว C นะครับมันจะอยู่ตรงคีย์ดำ2อันนะครับอันนี้เขาเรียกตัว C นะครับสังเกตคีย์มันจะมี2กับ3แค่นั้นเองวิธีจำหน้า2จะเป็น C เราหน้า3จะเป็น F นะ เราดูง่ายๆเนี่ยมันจะมีโน้ตอยู่แค่7ชื่อ C D E F G แล้วก็ A B กลับมา C ใหม่ นะครับมันมีเสียงสูงไปเรื่อยๆแล้วก็ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เสียงที่มันออกมามือซ้ายเนี่ยเราเล่นเป็นคอร์ดก่อนก็ได้นะครับ วันนี้เอามือขวาก่อนนะครับมือขวาลองเล่นตามนะครับลองเล่นตาม นะท่อนแรกนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับสุดท้ายที่นิ้วก้อยแล้วก็ปุ๊บเปลี่ยนมือ แล้วก็เปลี่ยนมือเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งมาที่ตัวนี้แทน นะ มันจะเป็น3ช่วงนะครับช่วงแรกจะเป็นช่วงนี้เมื่อดวงใจมีรักเปลี่ยนดังเจ้านกโผบินเปลี่ยน บินไปไกลแสนไกล นะครับ หัวใจฉันก็ลอยไปเปลี่ยน กลับมาที่เดิม นะโน้ตมันจะวนอยู่แค่นี้3 movement นะครับในการเปลี่ยนเราจะเปลี่ยน3ช่วงนะครับลองดู ลองเล่นดูมือขวามือเดียวเล่นไม่ได้เดี๋ยวจะเขียนเป็นโน้ตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง